สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของไก่เหวินชาง หรือว่าไก่ไหหลำนะครับ ในตอนที่ 28 แล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปพบกับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่เลี้ยงไก่เหวินชาง โดยไม่ได้ใช้หัวอาหารเลยครับ และผมอยากจะชวนเพื่อนๆไปฟังแนวคิดของแบงก์กันครับว่า ในฐานะเกษตรกรและฐานะคนที่เคย ทำงานในอุตสาหกรรมสัตว์ปีกอุตสาหกรรมไก่ในโรงอีแวบมาก่อนครับ ชวนเพื่อนๆติดตามชมครับ สวัสดีครับ ผมก็พาเพื่อนๆมาเจอผู้เลี้ยงไก่เหวินชางที่เลี้ยงไก่เหวินชางโดยไม่ใช้อาหารกระสอบหรือไม่ใช้หัวอาหารเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณแบงค์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมครับ
ครับผม คือผม เป็นเกษตรกรนะครับก็ได้
ครับ
ลองเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับมาปีกว่าแล้วแต่ว่าเป็นระดับครัวเรือนนะครับผม
ครับ ครับ
ก็คืออยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักครับผม
แบงค์ทำไมถึงเลือกเลี้ยงไก่เหวินชางครับแบงค์ครับ
ที่ผมเลือกเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับผมคือเมื่อตอนที่ว่าผมทำงานอยู่แล้วคิดว่าจะมีอาชีพหลังจากที่ผมออกจากงานประจำแล้วผมจะทำอะไรในกรณีที่ผมออกมาเป็นเกษตรกรแล้วก็เพื่อที่จะให้
ครับ ครับ ครับ
ดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นอาหารการกินภายในครัวเรือนนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ก็เลยเริ่มแรกเลยก็คืออยากจะเลี้ยงไก่เบตง
ครับ
ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วไปเจอปัญหาว่าไก่เบตงน่ะช่วงแรกคือเขาไม่มีขน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็แต่ว่าเป็นไก่เนื้อที่ให้รสชาติและปริมาณเนื้อที่เยอะพอสมควรนะครับ
ครับผม
ในกรณีที่เลี้ยงเปรียบเทียบกับไก่บ้าน
ครับ
แล้วก็พอศึกษาไปเรื่อยๆไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ซึ่งเป็นคลิปของพี่หนุ่ยนี่แหละครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมก็เลยกดเข้าไปดูอะไรว่าไก่ไหหลำไม่
<laughs>
บอกตรงๆเลยไม่เคยได้ยิน
ครับ ครับ <laughs> ครับ
มันจะมีเหนือไก่เบตงอีกเหรอในประเทศไทยเนี่ยในความคิดของผมสำหรับคนที่ไม่ได้
ครับ
รอบรู้เรื่องพวกนี้นะครับเพิ่งเข้ามาศึกษา
ครับ ครับ
คราวนี้ก็เลยกดเข้าไปฟังเฮ้ย ไก่ไหหลำมีที่ไปที่มายังไง
ครับ
แล้วก็ไปเห็นคลิปที่พี่หนุ่ยเปรียบเทียบไก่เบตงไก่ไหหลำไก่ตะเภาทองไก่เก้าชั่งติดตามดูมาเรื่อยๆเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับ แล้วก็เกิดความสนใจว่าเอ๊ะมันเลี้ยงง่ายกว่าไก่เบตงแน่นอนเพราะว่าดูจากการเจริญเติบโตที่ว่า
อ๋อ
ไก่จะแข็งแรงทุกช่วงอายุตั้งแต่เล็กจนโตก็คือเปรียบเทียบกับไก่เบตงแล้วน่าจะแข็งแรงกว่าเพราะว่าช่วงเล็กเขามีขนปกคลุมร่างกายเพื่อที่จะป้องกัน
ครับ
สัตว์แมลงสัตว์พาหะพวกนี้ครับไม่มาทำร้ายทีนี้พอเปรียบเทียบกันดูแล้วเออผมเอาอันนี้แหละผมอยากง่าย
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้ามาเลี้ยงแบบวิถีบ้านๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าอะไรที่ต้องยุ่งยากชาวบ้านเขาไม่เอาอยู่แล้วครับ
ครับใช่ใช่ใช่
อย่างแถวแถวที่บ้านเนี่ยเคยมีคนเอาไก่เบตงมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่รอดเพราะว่า
ครับ ครับ
ขั้นตอนการอนุบาลไก่ช่วงเล็กอ่ะมันต้องพิถีพิถันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยุงชุมถ้าเกิดไม่กางมุ้งให้มันก็คือจบเลย
โอ้โห ครับ
ในช่วงเล็ก
โอ้โห
ทีนี้ผมเห็นข้อนี้แหละของไก่เหวินชางว่าเปรียบเทียบเนื้อปริมาณคุณภาพเนื้อ
ครับ ครับ
รสชาติกับไก่เบตงผมว่าน่าจะพอสูสีในความคิดตอนนั้นนะครับ
ครับผม
ทีนี้ก็ตัดสินใจเลยครับว่าตอนนั้นยังไม่ซื้อแต่ก็ตัดสินใจว่า
ครับ
เราลาออกจากงานประจำแล้วเรามาเป็นเกษตรกรเนี่ยเราจะต้อง อย่างน้อยก็พึ่งพาตัวเองได้ในระดับนึง
ครับ
ครับ
ผมฟังดูแล้วนะครับศึกษามาละเอียดพอสมควรเนาะเวลาไม่มีขนเนี่ยมันจะมีปัญหา อย่างแน่นอน
ครับ
100%นะครับถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้แต่ต้องดูแลเป็นพิเศษมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นแบบในรูปแบบนั้นนะครับครับทีนี้
ครับ
หลังจากเลี้ยงแล้วนะครับอุปสรรคปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างครับที่ แบงค์เจอครับผม
อุปสรรคปัญหาที่ผมเจอนะครับหนึ่งคือเรื่องอาหารที่ผมให้ก็คือ
ครับ
ที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือผมไม่ได้ให้หัวอาหารไก่จะโตช้า
ครับ
นะฮะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะใช้อาหารที่มีในท้องถิ่นทำไมถึงเลือกที่จะไม่ใช้หัวอาหารครับผม
เหตุผลที่เลือกใช้อาหารที่มีอยู่ภายในท้องถิ่นหรือภายในครัวเรือนนะครับหนึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนเพราะว่าเราเริ่มเลี้ยงเราไม่ได้หวังผลกำไรในการที่ว่าเราจะขายลูกพันธุ์หรือว่าขายตัวไก่นะครับเป็นการเลี้ยงหนึ่งเพื่อศึกษา
ครับ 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 ครับ
สายพันธุ์ศึกษาพฤติกรรมของไก่
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนเกินเพราะว่าเราก็ต้อง
ครับ
save ค่าใช้จ่ายเราออกลาออกจากงานประจำมาทำงานเกษตรเนี่ยเราต้อง save เงินพอสมควรนะครับเพื่อที่จะใช้ลงทุนทีนี้เราอยากจะทำให้เกิดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดโดยที่ใช้ต้นทุนต่ำก็เลยว่าเรามองว่าในบ้านเราเนี่ยมีเศษอาหารเรากินอาหารเหลือทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยครับเขากินอาหารเหลือเขาก็จะเอามาอ่ะเลี้ยงไก่ไม่ใช่เหรอเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พวกข้าวเหลือเศษอาหารเหลือเศษผักเพราะว่าที่นี่เขาจะปลูกผักมามีเศษผักมีเศษข้าวจากครัวเรือนอะไรเยอะครับก็เลยผมก็ได้รับมาก็เอามาเลี้ยงไก่ต่อครับก็ไม่ได้รังเกียจอะไร
ครับ แบงค์ใช้เวลากี่เดือนครับไก่เหวินชางถึงออกไข่ครับโดยที่ไม่ใช้หัวอาหารเลย
9 เดือนเต็มครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมรับไก่มานะครับน้องอายุ1 เดือน1 เดือนกว่านะครับที่รับมาจากฟาร์ม
ครับ ครับ ครับ
ก็ สั่งมาในเครือข่ายฟาร์มที่จังหวัดอุดรซึ่งเคยสั่งจากของพี่หนุ่ยไปนะครับ
ครับ ครับครับ
ตอนแรกก็
บอกชื่อได้นะครับบอกชื่อได้เลย
ผมก็ ฟาร์มบ้านดุงฟาร์มครับผม
ครับ
ก็ส่งไป8ตัวเขาก็แถมมา1ตัวเป็น9ตัวครับ
ครับ ครับ
ก็มารอลุ้นเอาว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่ทีนี้
ครับ
บังเอิญผมโชคดีนะครับ
ครับ
มีตัวผู้กับตัวเมีย อยู่ในปริมาณที่ว่า
ครับ
เป็นคู่เข้าคู่กันได้เลยครับ 1 ต่อ
ครับ
1หัดเลี้ยงขังกรงแล้วก็เลี้ยงเศษอาหารก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ช่วงแรกน้องมา จะมีปัญหาเรื่องการกินเพราะว่าทางฟาร์มเขาก็ต้องดูแลอย่างดีเนาะครับเพราะว่าขายสินค้าก็ต้องเป็นสินค้าคุณภาพเขาก็ต้องให้อาหารให้วัคซีนอะไรเงี้ยแต่มาถึงผมก็หักดิบเลยแรกก็ไม่ค่อยกินครับ
ครับ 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 <laughs> ครับ
หลังๆมานี่แบบพอน้องเขาไม่มีอะไรกินครับไม่ใช่ว่าทรมานนะครับคือ
ครับ
เรามีอาหารให้กินแต่เราไม่ใช้หัวอาหารเป็นเศษอาหารอย่างเงี้ยครับก็หลากหลายอยู่
ก็ใช้เวลา9เดือนเกือบจะหยุดแล้วหรือเปล่าครับ
เกือบจะหยุดผมสารภาพตรงๆเลยเหมือนที่ผมไปติดตามใน YouTube พี่หรือในเพจ
ครับ
Facebook ของพี่
ครับ
เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าอันนี้ผมขอพูดเลยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเลี้ยง3
ครับ
เดือนครึ่งมันไข่
<laughs> ครับ
ไอ้นี่เลี้ยงมา9 เดือนกว่าแล้ว
<laughs>
มันคงไม่ไข่แล้วแหละในความคิดของผมนะครับ
ครับผมครับ
ผมกะจะลองชำแหละเพื่อที่จะชิมเนื้อแล้ว
ครับ
ผมไม่รอแล้วว่าจะให้ไข่อะไรเงี้ยแบบก็เลยได้ถ่ายรูปโพสต์ไปในเพจ Facebook ของกลุ่มเราอะพี่ที่พี่ดูแลอยู่ครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ถามพี่ๆเพื่อนๆว่าพี่ไก่ผมทำไมไม่ไข่เลี้ยงมานานแล้วเริ่มท้ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ไปคอมเมนต์ว่าอ๋ออีกไม่นานก็คงจะไข่แล้วไก่สภาพดีสวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เอ๊ะผม9 เดือนแต่ของพวกพี่โพสต์กัน3 เดือนครึ่ง4 เดือน5 เดือนอย่างเงี้ยตอนที่ได้ผมสงสัยก็ได้โทรไปขอความรู้แล้วก็ปรึกษากับพี่หนุ่ยอะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็พี่ก็ให้กำลังใจมาผมก็คอยดูติดตามหลังจากนั้นไม่เกิน3 อาทิตย์พี่ไก่ไข่ฟองแรกดีใจมากเลยแต่ว่าเป็นฟองเล็กนิดเดียวเองครับ
ครับ
ซึ่งตอกไข่ออกมาก็จะเป็นสีออกเหลืองๆจะไม่เป็นสีส้มเหมือนไข่ตลาดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงข้าวโพด ครับก็จะเป็นเศษอาหารมันก็เลยทำให้สีของไข่มันเป็นสีเหลืองธรรมชาติ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วอะผมเคยทดลองเลี้ยงเมื่อประมาณ6-7ปีก่อนนะครับทดลองเลี้ยงไก่แบบหลายสายพันธุ์มากแล้วก็เลี้ยงแบบแบงค์เลยครับคือไม่ให้หัวอาหารเลยเพราะว่าผมก็มาในสายเรื่องสุขภาพชอบคล้ายๆกันเราไม่อยากใช้หัวอาหารเราไม่อยากพึ่งพาบริษัทใหญ่นะครับวิธีการก็คือผมต้องทดลองเวลาทดลองเนี่ยเราจะสูญเสียเยอะเนาะเราจะลงทุนเยอะแล้วก็มีอะไรที่ต้องลองเยอะมากก็ผมใช้เวลาประมาณ9เดือนถึง12เดือนเนี่ยจะออกไข่ผมก็เลยให้คำตอบแบงค์ได้เนาะเพราะเราลองมาอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับผมแปลกใจมากเลยที่ว่าโทรไปถามพี่พี่สามารถคาดเดาได้และบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะผมทึ่งนะครับทำไมรู้ว่าเราเลี้ยงแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ครับ ครับเพราะว่าแบงค์คือคนที่ ผมเคยเป็นมาก่อนครับ <laughs> วันหนึ่งเราหากเกิดโควิดมาอีกรอบหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้อาหารท้องถิ่นอาหารที่เรามีแบบไหน ในการที่มีความยั่งยืนพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ที่จะทำให้เรา
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปพึ่งในจุดนั้นเนาะใช้อาหารที่เรามีอยู่ แต่เรารู้ว่าเราจะทำยังไงในการทำในรูปแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอาหารที่มาในรูปแบบกระแสหลักรูปแบบเครือข่ายใหญ่ๆ
ครับ
แต่เราก็จะรู้ว่าถ้าอีกหน่อยเราสามารถทำให้ชุมชนเราเติบโตได้ ผมว่าคนในชุมชนก็ช่วยกันผลิตได้อะไรอย่างนี้นะครับ ค่อยๆบิวค่อยๆทำให้ผู้คนมองในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมก็ดีใจที่แบงค์ทำได้ ผมเห็นแล้วโอ้เจ๋งมากนะครับ
ณตอนนี้คือไก่ก็ยังไข่ต่อเนื่องนะครับจะมีช่วงที่ว่าเว้นไปสักประมาณ3อาทิตย์ได้ที่ว่าน้องไข่ชุดแรกเสร็จติดต่อกันตกตัวละประมาณ20ถึง25ฟองนะครับที่ให้ไข่ช่วงแรกนะครับที่ผมสะสมไว้อะแล้วเสร็จทีนี้กินไปบ้าง
ครับ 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 ครับ
เอาสต็อกช่วงแรกไม่รู้เรื่องเลยเอาคือเอามารับประทานอย่างเดียวเลยช่วงกลางๆที่ว่าเชื้อมันน่าจะมีแล้วผมก็เลยเอาเข้าตู้เย็นเพื่อที่จะสะสมวันละ5-6ฟองวันละ5-6ฟองสะสมได้จำนวนหนึ่ง
ฮะ ครับ โอ้ ครับ
ประมาณ30กว่าฟองนี่แหละพี่
ครับ ทั้งหมดกี่ตัวครับแม่พันธุ์เนี่ยครับ
ก่อนหน้านี้มีแม่พันธุ์5ตัวครับตอนนี้ได้แบ่งสายพันธุ์ไปให้พ่อกับแม่เลี้ยงที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับคือเอาพ่อพันธุ์ไป1แม่พันธุ์ไป3ให้ไปขยายพันธุ์อยู่ที่โน่น
โอ้โห ครับ ครับ
แล้วเหลืออยู่กับผมพ่อพันธุ์2ตัวครับแล้วก็จะเป็นแม่พันธุ์อีก2ตัว
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็มีชำแหละแล้วก็ทานด้วยชำแหละพ่อพันธุ์
อ๋อ อ๋อ เฉลี่ยตัวละกี่ใบครับ
เฉลี่ยตัวละประมาณ20ถึง25ครับมันเหลื่อมกันครับผม
ครับ
มันไม่ได้ออกพร้อมกันทุกฟอง บางทีก็เลทบางทีก็มาก่อนอย่างเงี้ยครับถ้าคิดเฉลี่ยแล้วอ่ะประมาณ20ถึง25ฟองเนี่ยครับพี่ผมถือว่าเยอะนะเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะครับ
ครับ ครับพอเลี้ยงไปมันจะหยุดไข่ยังไงหยุดไข่หรือว่าออกไข่ทุกวันหรือยังไงครับที่เราเลี้ยงแบบ
มันไม่ได้ออกทุกวันครับเพราะว่าต้องบอกตรงๆคือพอออกไป2-3วันมันจะหยุดอยู่วัน2วันแล้วก็ไข่ต่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บางตัวที่หยุดไปมันก็จะไข่สลับกันอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
คือมันไม่ได้ให้ไข่ต่อเนื่องเหมือนไข่ที่เขาเลี้ยงในอุตสาหกรรมใช่ไหมครับพอไข่ไปแล้วหยุ
ครับ
ดวัน2วัน3วันมีสูงสุดมีตัวหนึ่งหยุดประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาไข่ต่ออย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าใน5ตัวนี้หมายความว่าใน5ตัวนี้มันก็มีไข่ให้เราออกทุกวันหรือเปล่าครับ
ออกทุกวันครับตอนนี้ก็ออกทุกวัน
ก็มีแค่5ตัวแต่มีไข่ให้เราทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่วันละ5ฟองนะครับหมายถึงว่าแม่ไก่5ตัวเนี่ยเขาจะหมุนเวียนกันไข่วันนี้ได้3ฟองบ้าง2ฟองบ้าง 4ฟองบ้าง
ครับ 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 อ่า
มันจะมีอยู่วันดีๆหน่อยที่จะเป็น5ฟองครบแต่ว่ามันก็ยากอยู่รอบมันหมุนแล้วก็ตัวไหนที่กินอาหารน้อยบ้างมากบ้างผมว่ามันมีผลเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบบ้านๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขังกรงเพื่อที่จะให้มันกินอาหารอย่างเดียวมันก็ไป
โอ้โหสุดยอด
วิ่งเล่นอะไรของมันบ้างอย่างเงี้ยครับพี่อากาศร้อนบางทีก็ไม่กินอาหารวันต่อมาก็ไม่ไข่เหมือนกันนะครับทั้งที่ว่าเราก็ให้อาหารปกติแต่ว่าพอให้ไปแล้วน้องเขาก็ไม่กินเองอย่างเงี้ยครับผมเลี้ยงทนแดดทนฝนพี่ไม่ได้อยู่แบบ
ครับ อ๋อ ครับ ทีนี้ ไม่ได้อยู่ดีนะ
คอกอย่างดีนะครับคือเหมือนเป็น หลังคาที่เป็นชายคาบ้านนะครับที่ออกข้างๆตัวบ้านนะพี่
ครับ ครับ
แล้วบางทีก็กั้นตะข่ายไว้
ครับ
แล้วก็บางทีฝนก็สาดบ้างอะไรบ้างแต่ก็
โอ้โห
มีที่หลบฝนก็คือ
อันนี้โหดจริงโหดจริง
ทดลองเลยเอ้ยไก่แข็งแรงแข็งแรงจริงๆ
แล้วแบงค์ประทับใจอะไรบ้างครับเกี่ยวกับไก่เหวินชางเท่าที่เลี้ยงมา
ผมประทับใจหนึ่งคือ
ครับ
เลี้ยงง่าย
ครับ
เลี้ยงง่ายผม concept ของผมคือการเลี้ยงไก่ของผมผมจะต้องเลี้ยงให้เหมือนไก่บ้านมากที่สุดครับไก่บ้านคือตามหัวไร่ปลายนาหรือตามบ้านของชาวบ้านทั่วไปน่ะ
ครับ ครับ
เขาปล่อยให้อยู่ บางบ้านก็นอนบนต้นไม้บ้างนอนใต้ถุนบ้านมั่งหรือดีหน่อยก็จะมีคอกมีกรงให้เขาคือเขาสามารถอยู่ได้ในทุกพื้นที่ทุกสภาพอากาศ
ครับ ครับ
ก็มีการป่วยไหมมีแต่ว่าไม่ได้อ่อนแอเหมือนกับไก่ที่อยู่ในระบบโรงเรือนนะครับเพราะว่าผมก็ผ่านการทำงานในระบบโรงเรือนของการเลี้ยงไก่มาก่อนไก่ตัวเนี้ยแข็งแรงมาก
ครับ ครับ
แข็งแรง
ครับ
ทนแดดทนฝน
ครับ
ครับผมแล้วก็สำคัญคือรสชาติดีได้ชิมนะครับชิมตัวผู้ที่ว่าคัดออกอะพี่เหมือนที่ผมเล่าให้พี่ฟังอะผมว่าเอ้ยทำไมตัวนี้มันตัวเล็กผมก็เลยคัดออกเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดให้มันผสมต่อไปลูกที่ได้มันก็จะตัวเล็กลง
โอ้โห ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยคัดออกก็เลยโดยการชำแหละชิมดู
แล้วแบงค์มี plan ต่อไปจะทำอะไรเกี่ยวกับไก่เหวินชางต่อไปไหมครับ
แผนต่อไปนะครับผมคิดอยากจะเพาะพันธุ์แล้วก็จำหน่ายให้คนภายในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้รับรู้ได้ลิ้มลองรสชาติว่าเฮ้ยมันยังมีไก่ที่อร่อยกว่าไก่บ้านนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็เลี้ยงมาตรฐานไก่บ้านคือผมมองว่าผมไม่กล้าไปที่จะแบบไปขายแพงอะไรขนาดนั้นเพราะว่าชาวบ้านคนที่เขามีกำลังซื้อ
ครับ ครับ
เขาก็ถ้าเราขายในราคาที่สูงมากกำลังซื้อเขาไม่มีครับแต่ถ้าเราขายในราคาเกรดไก่บ้านโดยที่เราเป็นผู้เลี้ยงเองแล้วก็ไปขายเองตรงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ผมมองว่าผมคุ้มแล้วแต่ถ้า
ครับ
มองในมุมว่าจะขายให้ราคาเท่ากับที่ขึ้นภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารดังๆคือผมยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นครับ
ครับ ครับ ผมว่าดีนะครับเราเริ่มจากตลาดใกล้ๆบ้านเนาะใกล้ๆตัวแล้วเรื่องการขยายสายพันธุ์ล่ะครับแบงค์ทำไหม
ก็ ครับ อยากทำครับพี่เพราะว่า
ผมว่าทำได้
อยากรักษาสายพันธุ์ไว้เพราะว่าเหมือนอย่างที่พี่บอกถ้าเกิดว่ามันเกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งเรามีอาหารกินอยู่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยอ่ะเราได้ไข่อยู่แล้วแหละวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า2ฟองอยู่แล้ว
ห้าตัว
เพราะว่าเรามีแน่ครับ
ขนาดห้าตัวเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า2ฟองสำหรับผมผมคุ้มเพราะผมเลี้ยงเศษอาหารและก็ได้ไข่กินทุกวัน
ครับ ครับ
แต่ต้องเข้าใจนะครับ
ครับ
ไข่ที่ได้มาจะเป็นฟองที่ไม่ใหญ่มาก
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าเราก็ไม่มีต้นทุนที่หมดเปลืองไปกับสิ่งที่ได้มาเราก็เป็นเศษเหลือจากในครัวเรือนเราอะครับพี่
โอ้โหสุด
สิ่งที่ จะทำต่อไปคือขยายสายพันธุ์จะต้องหาสายพันธุ์ใหม่
ครับ ครับ
จากพี่หนุ่ยนี่แหละครับมาเพื่อที่จะผสมรุ่นต่อไปของผมเพราะว่ารุ่นนี้ผมเอาพี่น้องมาผสมกันทำให้เลือดชิด
ครับยินดีครับ แบงค์พอจะบอกสูตรอาหารของแบงค์ได้ไหมสูตรอาหารทางเลือก
ได้ครับคือผมจะเลี้ยงข้าวปลายแล้วก็รำข้าวนะครับผมผสมข้าวปลายกับรำข้าวแล้วก็
ครับ ครับ
ผสมน้ำนิดหน่อยคลุกให้มันมีความแบบ สามารถปั้นก้อนได้อะครับแล้วก็ไปให้ไก่กินมีแค่นั้นเลยครับพี่แล้วก็เศษอาหารในครัวเรือนอย่างเช่นเศษแตงโม
ครับ โอ้โหนี่ ครับ
เศษมะละกอเศษผัก
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีพิเศษหน่อยที่ว่าชาวบ้านเขาปลูกข้าวโพดที่เป็นข้าวโพดขายฝักอะครับพี่
ครับ
แล้วเขาเอาขายหมดแล้วเหลือแต่ข้าวโพดแค่แคะแกนแกนแต่ก็ยังมีพอมีเนื้อข้าวโพดอยู่ผมก็จะไปเก็บมาแล้วก็เอามาให้กินบ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่ได้ทุกวัน
ครับ
เป็นครั้งเป็นคราวเฉยๆ
ครับ
ครับผม
เยี่ยมเลยครับ
ก็มีเท่านี้พี่ๆอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมเชื่อว่านะฮะในแนวทางเลือกคนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับเขามาทางแนวทางของแบงค์แน่นอน 100% ผมว่าอีกหน่อยนี่ครับแบงค์ก็จะมีสายพันธุ์จำหน่ายก็สามารถรับสายพันธุ์จากแบงค์ได้ในอนาคตความสำคัญในการเลือกซื้อสายพันธุ์นะผมมองว่ายังไงก็ต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่มาที่ใส่ใจนะครับต้องเป็นของแท้
คิดเหมือนกันครับพี่
เอางี้ครับผมเจอกับแบงค์ในกลุ่มไก่เหวินชางประเทศไทยนะครับกลุ่มนี้เปิดมาได้ 3 ปีนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านที่เลี้ยงกันมานานเหมือนกันเลี้ยงมาระดับ5ปีบางคนก็เลี้ยงมาในระดับ10ปีก็มีนะครับที่อยู่ข้างในกลุ่มนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มของเราได้นะครับผมว่าปัจจุบันมีหลายกลุ่มแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเจอพวกเรานะครับอยากเจอผมคอยช่วยตอบคำถามอยากเจอแบงค์แล้วก็มีพี่ๆที่เก่ง
ครับ ยัง อาศัยพี่หนุ่ยแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านนะครับ
ครับ เก่งหลายท่านนะครับที่ตอบคำถามได้เก่ง
ผมยังไม่เก่งเพิ่งเลี้ยง
ก็สามารถเข้าไปกลุ่มไก่เหวินชางประเทศไทยได้นะครับตอนนี้น่าจะมีคนอยู่ประมาณ
ครับ
6,500 คนครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปได้ทีนี้ผมก็ต้องขอบคุณ แบงค์มากครับที่ทำให้ผมมีโอกาสได้คุยกับแบงค์ทางออนไลน์แบบนี้นะครับ
ยินดีมากเลยครับพี่ยินดีมากเลยครับ
<laughs> แล้ว
โอ้เป็นเกียรติมากเลยที่พี่แบบอยากคุยกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงอะครับมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนพี่ไม่ทิ้งน้องอะครับหลายๆคนไปตั้งเป้าว่าเอ้ยเอาสายพันธุ์มาแล้วจะไปขายที่ไหนคืออย่าเพิ่งคิดตรงนั้นให้เรา
ครับ ครับ
บริโภคภายในครัวเรือนก่อนแล้วค่อยต่อยอดหรือถ้าท่านมีทุนก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็ในมุมมองของผมมองสำหรับผมที่พูดไปเมื่อกี้ว่าผมจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ในจุดนี้ก่อนครับถึงจะค่อยขยายออกไปในข้างนอกนะครับ
ครับ จริงๆการเลี้ยงแบบที่แบงค์เลี้ยงผมว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยบางทีมันต้องมีประสบการณ์ก่อน ผมว่าถ้าเราได้ทดลองเลี้ยงพอมีประสบการณ์ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเจอปัญหาในช่วงแต่ละฤดูกาลในช่วง เวลาที่เลี้ยงมันทำให้เราตัดสินใจที่จะทำต่อหรือไม่ทำต่อเนาะมันจะทำให้เราไม่สูญเสียเยอะถ้าอย่างแบงค์เลี้ยงถ้าสูญเสียเนี่ยแทบจะไม่สูญเสียเลยไม่เสียอะไรเลยเนาะ
ไม่เสียอะไรเลยครับพี่ไม่มีฮะ
ใช่ครับ มีแต่ได้ <laughs> ประสบการณ์เนาะสุดท้ายแล้วครับผมกับแบงค์ขอลากันไปเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไปนะครับในตอนต่อไปผมก็จะมาคุยถึงเรื่องโทนสีของไก่เหวินชางแล้วก็ผมน่าจะมีโอกาสได้ไปถึงฟาร์มที่ในประเทศจีนนะครับเป็นอย่างไรก็จะไขทุกปัญหาให้เพื่อนๆฟังครับงั้นผมกับแบงค์ขอลาเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ